นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน เพื่อเป็นการเปิดโครงการแข่งขันกีฬามิตรภาพเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้ก็จะให้ท่านประธานนะคะ และแขกผู้มีเกียรตินะคะ ได้จุดพลุกระดาษพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ค่ะก็เป็นสัญญาณนะคะในการเปิดพิธีนะคะการแข่งขันกีฬามิตรภาพเกมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้นะคะค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะทางท่านประธานในพิธีนะคะและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมพิธีในการเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
และลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการวิ่งคบเพลิงนะคะของ นักกีฬาวิ่งคบเพลิงของเรานะคะ ก็ ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะคะนายณัฐพงษ์วรรณพิษนะคะเกิดเมื่อวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อายุ ยี่สิบ ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ด หมู่ เก้า ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม บิดา นายวุฒินันท์วรรณพิษ มารดา นางสาวจารุพัฒน์วรรณพิษ ด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านปะทางโนนลาน จังหวัดมหาสารคาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และตอนต้น โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสอง สมานสุเมโท จังหวัดขอนแก่น ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยบริหารธุรกิจจังหวัดขอนแก่น ผลงานด้านกีฬา รางวัลชนะเลิศ เซปักตะกร้อ ประเภททีมชายเดี่ยว การแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนภูมิภาค จังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลชนะเลิศ เซปักตะกร้อ ประเภททีมชุดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษา ระดับภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เซปักตะกร้อ ประเภททีมชุด การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เซปักตะกร้อ รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชาย การแข่งขันตะกร้อเยาวชนฮอนด้ายูเนียนสัญจรภาคอีสาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศเซปักตะกร้อ ประเภททีมชาย การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสอง รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เซปักตะกร้อชาย การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสอง รอบคัดเลือกตัวแทนเขตการแข่งขันกีฬาที่ สี่ ปูแป้งเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เซปักตะกร้อชาย อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ประเภททีมเดี่ยว การแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน มวก ครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันฝึกซ้อมอยู่การท่าเรือแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของนักกีฬาอาวุโสนะคะได้มากล่าวปฏิญาณตนนะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากนายวุฒินันท์วรรณพุทธนะคะนักกีฬาอาวุโสที่จะได้มากล่าวคำปฏิญาณตนในวันนี้ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะทางท่านนักกีฬาอาวุโสด้านหน้าพร้อมกับ มีธงประจำสีนะคะ ขอเรียนเชิญธงประจำสีนะคะด้านหน้าเช่นเดียวกันค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ประวัตินักกีฬาอาวุโส ประวัติส่วนตัว นายวุฒินันท์ วรรณพุทธ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อายุ สี่สิบสี่ ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หนึ่งร้อย เจ็ดหมู่เก้า ตำบลมิตรภาพ อำเภอเซดัก จังหวัดมหาสารคาม บิดา นายสมบูรณ์ วรรณเพชร มารดา นางผ่องศรี คำศรีแก้ว ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านปะขางโนนลาน จังหวัดมหาสารคาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนมิตรภาพ ระดับประกาศนียบัตร วิชาชีพ วิทยาลัยเทคนิค มหาสารคาม สาขาช่างยนต์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม สาขาช่างโลหะ ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี คณะเศรษฐศาสตร์และการลงทุน